ตอนที่1001ชื่อตอนว่าปากเสีย ช่วยหยานอยู่ไม่ได้เพียงแค่มีรูปลักษณ์ที่งดงามแต่ยังมีเสน่ห์ที่น่าดึงดูดอีกด้วยทุกๆการเคลื่อนไหวของนางแฝงด้วยความงดงามจนผู้คนหลงไหลบวกกับพลังบ่มเพาะศักดิ์สิทธิ์ของนางแล้วนางจึงกลายเป็นจุดดึงดูดไปโดยปริยาย สตรีเช่นนี้คนที่เห็นใครบ้างจะไม่ใจสั่น สาวงามชั้นเลิศ ดูบั้นท้ายนั่นสิช่างกลมและงอนยิ่งนักข้าเลยอยากจะเดินไปสัมผัสมันเหลือเกิน ดูหน้าอกนั่นสิใหญ่ได้รูปข้าหยุดมือตัวเองไม่ไหวแล้ว ผู้คนมากมายในห้องรับรองที่กำลังกินอาหารกันอยู่ก็ส่งเสียงเอะอะ หลิงฮันมีสีหน้าเย็นชาและจ้องมองไปยังหนึ่งในคนเหล่านั้นเจ้าหนูมองมาทำไมเขาเป็นชายวัยกลางคนที่ดูมีอายุราวๆ40 ปีร่างของเขาบึกบึนและมีรอยแผลกากบาทอยู่บนใบหน้าเขาสวมชุดคลุมสีแดงที่ไม่โดดเด่น เขาชี้ไปยังหลิงฮั่นและกล่าวลองมองข้าสิข้าจะสังหารเจ้าหลิงฮั่นช่วยหยานอยู่คว้าหลิงฮั่นเอาไว้นางไม่ต้องการให้เขาใช้ความรุนแรงที่นี่หลิงฮั่นส่ายหัวเขาปัดมือของนางออกและเดินไปยังชายวัยกลางคน โมโหอย่างนั้นเหรอเจ้าหนูชายวัยกลางคนสยะยิ้มเจ้าเป็นทายาทของตระกูลใดกันถึงได้ครอบครองสตรีที่งดงามเช่นนี้ ถ้าหากไม่มีตระกูลหนุนหลังแล้วเจ้าจะได้นางมาครอบครองอย่างนั้นเหรอ ชายวัยกลางคนเต็มไปด้วยความอิจฉาแววตาของเขาแดงฉานเขาที่เป็นจอมยุทธระดับภูผาวารีขั้นสูงกลับไม่มีสตรีเหมือนกับหลิงฮันพวกสุนัขแก่นี่ไม่รู้จักวิธีหุบปากหรือวิธีควบคุมสุนัขในปากของตัวเองเลยหรือไง หลิงฮันเดินเข้าไปใกล้ด้วยสีหน้าที่เย็นชาในเมื่อเขากับช่วยหยานอยู่จำเป็นต้องพักที่นี่2 วันถ้าเขาไม่ยืดเส้นยืดสายแสดงพลังเขาก็จะต้องถูกคนเหล่านี้ดูถูกและช่วยหยานอยู่ก็จะถูกเอาเปรียบ ปากดีชายวัยกลางคนสยะยิ้มเจ้าหนูท่านลุงผู้นี้จะสอนเจ้าเองว่าคนเช่นเจ้าเมื่อออกจากตระกูลก็ทำอะไรด้วยตัวเองไม่ได้แม้กระทั่งคนกำลังจะมีเรื่องกันแต่ผู้คนโดยรอบก็ยังหัวเราะล้อเล่นเพื่อดูการแสดงสนุกสนุก ทางด้านโรงเตี๊ยมเองถ้าไม่ใช่การต่อสู้จากบุคคลภายนอกหากทั้งสองคนทะเลาะกันก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องเข้าไปยุ่งแต่แน่นอนว่าหากชายวัยกลางคนหรือหลิงฮั่นขอความช่วยเหลือพวกเขาก็จะเข้าแทรกแซงเพื่อหยุดการต่อสู้หลิงฮั่นเดินเข้าไปใกล้ชายวัยกลางคนด้วยความโกรธกลิ่นอายของเขานั้นแข็งแกร่งกว่าระดับภูผาวารีขั้นกลางทั่วไปหลายเท่ารนหาที่ตายชายวัยกลางคนทำการผลักฝ่ามือใส่หัวของหลิงฮั่นทันทีถึงแม้ว่าเขากล่าวไว้ว่าเขาจะต้องการสั่งสอนหลิงฮั่นแต่เขากลับโจมตีเพื่อหวังสังหารหลิงฮั่นแทนหากใครจะเชื่อคำพูดของเขาก็เกรงว่าจะดูไร้เดียงสาเกินไป หลิงฮั่นเค้นเสียงและปล่อยฝ่ามือประทะกับชายวัยกลางคน ปัง ฝ่ามือของทั้งสองประทะกันจนเกิดเสียงประทะที่ดังก้องกังวาน คลื่นประทะที่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าทำให้โต๊ะรอบข้างพังทลาย ทันใดนั้นชายวัยกลางคนก็กรีดร้อง เขารู้สึกราวกับว่าฝ่ามือของเขาพุ่งเข้าชนกับแร่โลหะศักดิ์สิทธิ์ กระดูกมือของเขาแตกร้าว เขามองไปยังหลิงฮั่นด้วยสายตาที่ไม่อยากจะเชื่อ รุ่นเยาว์ที่มีพลังบ่มเพาะระดับภูผาวารีขั้นกลาง กลับมีพลังต่อสู้ที่น่าหวาดกลัวเช่นนี้ เขาเป็นถึงระดับภูผาวารีขั้นสูงสุดชั้นต้นเชียวนะ เขาขยับถอยหลังและใช้มือขวากำหมัดชกใส่หลิงฮั่น หลิงฮั่นเองก็กำหมัดชกเข้าสู้เช่นกัน ปัง ร่างของชายวัยกลางคนโซเซถอยไป7 ก้าวและล้มลงที่โต๊ะ ภายใต้แรงกระแทกทำให้โต๊ะพังทลายลงและกลายเป็นเศษไม้ ร่างของเขายังคงไม่หยุดเพียงเท่านั้น คนที่อยู่ด้านข้างต้องนำมือมาดึงไว้ ถึงจะหยุดร่างของชายวัยกลางคนเอาไว้ได้ ชายวัยกลางคนกัดฟันและยกมือขึ้นมาดู เขารู้สึกตกตะลึง เพราะว่ากระดูกมือของเขานั้นแตกหัก บ้าชัดๆ ในโลกนี้จะมีคนที่มีกายหยาบแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร ชายวัยกลางคนทั้งอึ้งและโกรธ เขาพ่ายแพ้ในการแลกหมัดถึง2 ครั้ง รุ่นเยาว์ผู้นี้ต้องมีทักษะบ่มเพาะกายาแน่ๆ กายหยาบของเขาถึงได้น่าสะพรึงกลัวถึงเพียงนี้ เขายิ่งมั่นใจไปอีกว่า สถานะของหลิงฮั่นจะต้องเป็นทายาทของตระกูลใหญ่แน่ๆ ดังนั้นเขาจึงมีทรัพยากรที่ช่วยในการขัดเกลากายหยาบ ในระดับพลังบ่มเพาะระดับพระเจ้านั้น การที่จะขัดเกลากายหยาบจะต้องใช้พลังงานที่สิ้นเปลืองอย่างมหาศาล การที่จะมีกายหยาบเช่นนี้จำเป็นต้องอาบสมุนไพรระดับศักดิ์สิทธิ์ทุกวันเป็นเวลาหลายปี ชายวัยกลางคนไม่สบอารมณ์เป็นอย่างยิ่ง รุ่นเยาว์ที่มีระดับพลังบ่มเพาะต่ำกว่าเขา กลับมีกายหยาบอันทรงพลังที่เป็นความฝันของเขา และอีกฝ่ายก็ยังมีสตรีที่งดงามอยู่ข้างกาย ก็เพราะมีต้นกำเนิดตระกูลที่ดี ตายไปซะ เขาคำราม และพรึบคลื่นเสียงของเขาเปลี่ยนสภาพเป็นรูปลักษณ์ของมนุษย์ และเขวี้ยงแทงไม้ใส่หลิงฮัน เขาเข้าใจว่าการโจมตีโดยเว้นระยะแบบนี้ถึงจะได้ผลกับหลิงฮัน นั่นมันทักษะยุทธรูปแบบเสียงอย่างนั้นเหรอ หลิงฮันประหลาดใจเล็กน้อยเนื่องจากทักษะประเภทนี้หาได้ยากเป็นอย่างมาก เขาไม่นึกเลยว่าจะได้เห็นมันที่นี่ แต่ไม่ว่าทักษะจะยอดเยี่ยมแค่ไหน พลังของมันก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้ ดังนั้นหลิงฮั่นจึงไม่หวั่นเกรง และเขาก็โจมตีสวนกลับทันที คลื่นเสียงที่มีรูปลักษณ์มนุษย์สลายหายไป หลิงฮั่นยกมือขึ้นรับแท่งไม้เอาไว้ พรึบร่างของเขาสั่นไหวเล็กน้อยก่อนที่พลังของแท่งไม้จะสลายไป เขามองไปที่แขนของตัวเองและพบว่าแขนเสื้อของเขาฉีกขาด บนผิวของเขาปรากฏเป็นรอยขีดข่วนจะอย่างไรนี่ก็เป็นการโจมตีของระดับภูผาวารีขั้นสูง และก็ไม่อาจจะดูถูกได้ แม้เขาจะมีท่าทีประหลาดใจเล็กน้อย แต่คนรอบข้างนั้นกลับตกตะลึงจนอ้าปากค้าง ไม่น่าเชื่อ เจ้าหนูนั่นเป็นเพียงแค่จอมยุทธระดับภูผาวารีขั้นกลาง แต่สามารถประจันหน้ากับหลูฉีเว่ยที่เป็นระดับภูผาวารีขั้นสูงชั้นต้นได้ แถมหลูฉีเว่ยก็ยังด้อยกว่าเล็กน้อยอีกด้วย เขาจะต้องเป็นอัจฉริยะอย่างน้อยหนึ่งดาว ที่น่าตกตะลึงกว่านั้นก็คือกายหยาบ เขาจะต้องเป็นบุตรของตระกูลใหญ่แน่ๆ ซึ่งใช้สมุนไพรศักดิ์สิทธิ์มากมายขัดเกลากายหยาบมาตั้งแต่เด็ก ความคิดของพวกเขาเหมือนกันกับของชายวัยกลางคนหลูฉีเว่ย พวกเขาเชื่อว่าหลิงฮั่นจะต้องเป็นทายาทของตระกูลใหญ่ ถึงได้มีกายหยาบที่น่าสะพรึงกลัว ผู้คนส่วนใหญ่ที่นี่เป็นจอมยุทธพเนจร พวกเขาไม่มีต้นกำเนิดที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้นพวกเขาจึงรู้สึกอิจฉาริษยาหลิงฮั่น ตอนที่ 1002 ชื่อตอนว่ากระหน่ำโจมตี ตาย ตาย ตายไปซะ ลู่ชีเว่ยไม่กล้าเคลื่อนไหวอะไร และโจมตีหลิงฮั่นด้วยคลื่นเสียงรูปร่างมนุษย์อีกครั้ง <laughs> ถึงแม้เด็กอย่างเจ้าจะเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ที่เหนือกว่าผู้อื่น แต่การต่อสู้นั้นมันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ ลู่ชีเว่ยหัวเราะ ข้าต่อสู้มานานจนมีอายุ 29,000 ปีแล้ว แล้วเจ้าจะต่อกรกับข้าได้อย่างไร หลิงฮั่นยิ้มและพูดว่า อย่างนั้นเหรอ ข้าจะทุบหน้าของเจ้าให้ยับ แล้วมาดูกันว่าเจ้าจะยังยิ้มได้อีกหรือไม่ ลู่ชีเว่ยกรีดร้อง และปล่อยคลื่นเสียงที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิม3เท่า พร้อมกับดาบที่อยู่ในมือ คลื่นเสียงรูปมนุษย์และดาบพุ่งไปที่ใบหน้าของหลิงฮั่น หลิงฮั่นเพียงแค่ถอนหายใจ เขายื่นมือขวาออกไปด้านหน้าและเริ่มใช้พลังแรงโน้มถ่วง ทันใดนั้นเอง คลื่นเสียงรูปร่างมนุษย์ก็ถูกกดทับ และถูกหยุดการเคลื่อนไหวอย่างสมบูรณ์ ปัง คลื่นเสียงรูปมนุษย์ถูกกดทับกับพื้น ทำให้พื้นไม้พังทลายลงและเกิดเป็นรูขนาดใหญ่ ขึ้นบนพื้นพร้อมกับฝุ่นที่ฟุ้งกระจายไปทั่ว หลายคนเริ่มโบกมือไปมาเพื่อไล่ฝุ่น แต่ก็ยังมีผู้คนจำนวนหนึ่งที่ยังคงยืนนิ่ง ถึงแม้จะมีฝุ่นฟุ้งกระจายไปทั่ว แต่ก็เหมือนมีม่านพลังบางอย่างปิดกั้นไม่ให้พวกมันพัดผ่าน คนเหล่านั้นดูธรรมดา แต่ถ้ามองให้ดีก็จะรับรู้ถึงกลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัวที่แผ่ออกมาจากร่างกายของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นจอมยุทธระดับภูผาวารีคนใด ก็สามารถถูกพวกเขาบดขยี้ได้อย่างง่ายดาย เพราะพวกเขาคือจอมยุทธระดับสุริยันจันทรา เกิดอะไรขึ้น ลูชีเว่ยรู้สึกตกตะลึง เมื่อครู่เป็นการโจมตีครั้งใหญ่ของเขา แต่หลิงฮั่นเพียงแค่ยื่นมือออกมาป้องกันการโจมตีของเขาอย่างสบายๆ เขาไม่อาจจะทำใจยอมรับได้ ทันใดนั้นหลิงฮั่นก็พุ่งกระโจนเข้าใส่อีกฝ่ายพร้อมกับกำปั้นถึงแม้หลู่ฉีเว่ยจะตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่เขาก็รีบเรียกสติของตัวเองออกมาและรีบถอยหลังกลับไปด้านหลังพร้อมกับคลื่นเสียงรูปร่างมนุษย์อีกครั้งในเมื่อหลิงฮั่นสามารถหยุดยั้งการโจมตีของเขาได้แล้วคลื่นเสียงรูปมนุษย์จะคุกคามเขาได้อย่างไร หมัดของเขาแฝงด้วยพลังแรงโน้มถ่วงทำให้คลื่นเสียงรูปมนุษย์ถูกกดทับทันทีต้องทราบก่อนว่าผลึกภูผาวารีนั้นคือสมบัติและหาได้ยากเป็นอย่างยิ่ง แล้วพลังของมันจะธรรมดาได้อย่างไร พลังแรงโน้มถ่วงของหลิงฮั่นนั้นยังมีผลต่อร่างกายของลูชีเว่ย และดึงให้อีกฝ่ายเข้ามาใกล้ขึ้นและต่อยหมัดไปที่หน้าของอีกฝ่าย ลูชีเว่ยเหยียดมือออกไปข้างหน้าเพื่อต้านรับแต่ภายใต้แรงโน้มถ่วงหมัดของเขาก็เลยเคลื่อนที่ช้าลงในขณะที่หมัดของหลิงฮั่นกระแทกเข้าใบหน้าของเขาอย่างรุนแรงทันใดนั้นเองกล้ามเนื้อบนใบหน้าของเขาก็ยุบตัวลงเป็นคลื่นก่อนที่จะกระเด็นไปด้านหลัง เมื่อเขาถูกต่อยจนกระเด็นไปด้านหลังและกำลังจะกระแทกเข้ากับเสาหินเขาก็เห็นใครบางคนกระโดดเข้ามากันเอาไว้มิฉะนั้นถ้าเสาหินที่นี่พังทลายบางทีทั้งโรงเตี๊ยมก็อาจจะพังทลายตามไปด้วย ในตอนนี้ทุกคนต่างจ้องมองไปที่หลูฉีเว่ยไม่หยุด ใบหน้าครึ่งหนึ่งของเขามันดูเละเทะมาก พอได้แล้วหากพวกเจ้ายังต่อสู้กันอยู่อีกข้าจะเป็นคนสังหารพวกเจ้าซะ คนที่หิ้วร่างของหลูชีเว่ยไว้อยู่คือชายชราขาวขาวซึ่งไม่มีใครรู้ว่าเขาปรากฏตัวออกมาจากที่ไหนเพียงแค่พริบตาเขาก็ปรากฏตัวอยู่ตรงนี้แล้ว ชายชราขาวขาวเป็นจอมยุทธระดับสุริยันจันทราที่มีดวงอาทิตย์และดวงจันทร์อยู่ด้านหลังของเขานี่แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาเป็นจอมยุทธระดับสุริยันจันทราขั้นต้นชั้นสูงสุด เท่าเฉียน ข้าเคยเห็นเท่าเฉียนมาก่อน หลายคนแสดงความเคารพนับถือต่อเขา เขามีชื่อว่าเฉียนอี้ซึ่งเป็นอดีตสมาชิกกลุ่มต้าเฉิงแต่อย่าได้คิดว่าเขาเป็นคนมีน้ำใจเชียวแท้จริงแล้วเขาเป็นนักฆ่าที่มีชื่อเสียงและโด่งดังในเรื่องของความโหดร้ายของเขาและเขาก็สังหารผู้คนมาแล้วนับไม่ถ้วนหลิงฮั่นไม่ได้ต่อสู้เพื่อหวังจะชนะเขาแค่ปกป้องชุยหยานอยู่เท่านั้นและไม่มีเหตุผลที่จะต่อสู้อีกต่อไปเขาพยักหน้าเล็กน้อยให้กับเท่าเฉียนจากนั้นก็เดินไปที่ประชาสัมพันธ์และพูดว่า พวกข้าต้องการพักที่นี่เจ้าต้องการ1หรือ2ห้องเฮรัญยิกกล่าว1 2ประโยคแรกหลิงฮั่นเป็นคนพูดแต่ชุยหยานอยู่ก็รีบพูดแทรกขึ้นมาทันที1หลิงฮั่นยืนกรานอีกครั้งค่าที่พักของโรงเตี๊ยมแห่งนี้คือ1คืนต่อผลึกก่อเกิด1ก้อนระหว่างที่พักพวกเจ้าทั้งสองคนจะปลอดภัยอย่างแน่นอน แน่นอนว่าถ้าเจ้าต้องการต่อสู้กับคนอื่นสามารถทำได้เช่นกันแต่ปัญหาก็คือเจ้าจะต้องจ่ายค่าที่พักสำหรับ10วัน แล้วถ้าเจ้าอยากพักอาศัยต่ออีก10 วัน เจ้าก็จ่ายเพิ่มได้เช่นกัน เฮรัญยิกกล่าว ที่นี่เรือจะออกทุก3 วัน คนทั่วไปจะพักอาศัยอยู่ที่นี่2 หรือ 3 วันเท่านั้น แต่ถ้าเขาจ่ายค่าที่พักสำหรับ10 วันแล้วออกก่อน เขาก็จะไม่ได้รับเงินคืน หลิงฮั่นนำผลึกก่อเกิดออกมา10 ก้อน และส่งให้กับเฮรัญยิก ซึ่งนั่นก็เป็นจำนวนเงินเล็กน้อยสำหรับเขา เขาไม่ได้สนใจมันเลยแม้แต่น้อย ข้าจะนำทางท่านไปส่งที่ห้องเอง คนรับใช้ที่อยู่ด้านข้างกล่าว คนรับใช้พาหลิงฮั่นและชุยยันอยู่ขึ้นบันไดไป โรงเตี๊ยมแห่งนี้มีทั้งหมด5 ชั้น ซึ่งพวกเขาพักอยู่ชั้น4 ห้องพักที่นี่ไม่ได้สวยหรือเลิศหรูอะไรมากนัก แต่จุดประสงค์ของการพักที่โรงเตี๊ยมแห่งนี้คือความปลอดภัย และได้รับการคุ้มครองจากกลุ่มต้าเฉิง ท่านจะนอนพักก่อนหรือลงไปหาอะไรกินข้างล่าง คนรับใช้กล่าวถาม พัก หลิงฮั่นตอบกลับ เอาละหากเป็นเช่นนั้นข้าคงต้องขอตัวและไม่รบกวนพวกท่านทั้งสองคนอีกต่อไป คนรับใช้กล่าวและปิดประตู ภายในห้องเหลือแค่หลิงฮั่นกับชุยยานอยู่เท่านั้น เมื่อนางเห็นหลิงฮั่นเดินเข้ามาใกล้ นางจึงพูดด้วยความตื่นตัวว่า อย่าได้คิดจะทำอะไร หลิงฮั่นหัวเราะและพูดว่า ภายในหัวของเจ้าคิดเรื่องอะไรอยู่กันแน่ จากนั้นเขาก็เปลี่ยนเสียงให้ฟังดูโหดร้ายและพูดว่า เจ้าไม่รู้หรือว่าข้ามีอุปกรณ์มิติที่สามารถพาเจ้าเข้าไปได้ และข้าก็จะแสดงให้เจ้าเห็น ทันใดนั้นชุยหยานอยู่ก็แสดงสีหน้าประหลาดใจออกมา อุปกรณ์มิติที่สามารถพาสิ่งมีชีวิตเข้าไปได้ มีเพียงแค่ในตำนานเท่านั้น สำหรับนางแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยที่หลิงฮั่นจะครอบครองมันได้ อย่าได้ต่อต้านสัมผัสสวรรค์ของข้า หลิงฮั่นกล่าว ตอนที่ 1003 ชื่อตอนว่ากลุ่มห้าทมิฬเคลื่อนไหว ทัศนียภาพด้านหน้าปรากฏเป็นโลกอันกว้างใหญ่ไพศาล บนผืนดินมีทั้งสวนสมุนไพร ภูเขาเขียวขจี และแม่น้ำที่ใสสะอาดราวกับดินแดนสวรรค์ ชุยหยานอยู่ตกตะลึง นางไม่เคยเห็นอุปกรณ์มิติระดับศักดิ์สิทธิ์มาก่อน มันกว้างใหญ่เช่นนี้เลยอย่างนั้นหรอ นี่ไม่ใช่ช่องมิติ และมันก็คือโลกอีกใบ หลิงฮั่นยิ้มและกล่าว เจ้าพอใจกับที่นี่หรือไม่ ชุยหยานอยู่พยักหน้าซ้ำไปซ้ำมา ใบหน้าอันงดงามของนางเผยถึงความตกตะลึง เมื่อเราเข้ามาที่นี่ คนอื่นจะพบเห็นอุปกรณ์มิติหรือเปล่า แน่นอนว่าไม่ หลิงฮั่นส่ายหัว ข้าเรียกที่นี่ว่าหอคอยทมิฬ เนื่องจากหอคอยมี9ชั้น และมีสีดำ มีเพียงข้าเท่านั้นที่มองเห็นว่ามันมีรูปร่างเป็นอย่างไร เพราะมันมีขนาดที่เล็กมาก เมื่อเข้ามาภายในนี้แล้ว เป็นไปไม่ได้เลยที่คนอื่นจะพบเจอ เนื่องจากหอคอยทมิฬมีขนาดเล็กกว่าเม็ดฝุ่นเสียอีก ช่วยหยานอยู่เชื่อที่เขากล่าว เพราะว่านางเคยเห็นมาก่อนว่า ตอนที่จู่ๆหลิงฮั่นหายตัวไป ไม่ว่านางจะหาเขาอย่างไร นางก็หาเขาไม่พบ ด้วยสมบัติเช่นนี้ จะไม่มีใครสามารถทำอันตรายพวกเราได้ใช่หรือไม่ นางตกตะลึงเป็นอย่างมาก ข้าจะพาเจ้าไปดูอะไรดีๆ หลิงฮั่นนำชุยหยานอยู่ไปตำแหน่งที่ปลูกต้นไม้วัฏฏะสงสารเอาไว้ ชุยหยานอยู่กระพริบตาด้วยความมึนงง ที่นี่คือพื้นที่ว่างเปล่านี่ ผิดแล้ว ผิดแล้ว อีกไม่นานต้นวัฏฏะสงสารจะเติบโตขึ้นที่นี่ หลิงฮั่นกล่าวด้วยน้ำเสียงภาคภูมิใจ ช่วยหยันอยู่กล่าว ต้นวัฏฏะสงสารที่เจ้าประมูลมาอย่างนั้นเหรอ แต่เจ้าก็รู้ว่ามันต้องใช้เวลาถึง 12 ล้านล้านปีในการเติบโตนี่ ไม่ต้องกังวล เจ้าไม่ต้องรอนานจนฟันร่วงหมดปากขนาดนั้น หลิงฮั่นหัวเราะและดึงแก้มของนาง ภายใน 3 ปีต้นวัฏฏะสงสารต้นนี้จะแสดงประสิทธิภาพของมันออกมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อเจ้าบ่มเพาะพลังที่นี่ เพียงแค่1วัน พลังบ่มเพาะของเจ้าจะทะยานสูงถึงสวรรค์ ช่วยหยานอยู่รู้สึกสงสัยเล็กน้อย ผู้คนกล่าวกันว่าต้องใช้เวลา 12 ล้านล้านปีในการปลูกต้นวัฏฏะสงสาร แต่คำถามก็คือคนเหล่านั้นมีอุปกรณ์มิติหรือเปล่า ในเมื่อหลิงฮั่นมีอุปกรณ์มิติ ก็เป็นไปได้ว่าอุปกรณ์มิติจะมีความสามารถที่น่าเหลือเชื่อ นางจึงเลือกที่จะเชื่อหลิงฮั่น เจ้าช่างมีวาสนาที่ยิ่งใหญ่ ชุยหยานอยู่พยักหน้า การที่สามารถเปิดสวรรค์ได้ หลิงฮั่นจะมีวาสนาเหมือนคนธรรมดาได้อย่างไรกัน หลิงฮั่นยิ้มและกล่าว นั่นก็แน่นอนอยู่แล้ว ไม่เช่นนั้นข้าจะได้สตรีที่งดงามเช่นเจ้ามาครองอย่างนั้นเหรอ ใครเป็นของเจ้ากัน ช่วยหยานอยู่เขินอายจนหน้าขึ้นสี นางไม่อาจคุ้นเคยกับการหยอกล้อของหลิงฮั่น เจ้าคนอันธพาล นางอดนึกถึงอดีตที่ถูกหลิงฮั่นแอบมองตอนอาบน้ำไม่ได้ นางคำรามและปล่อยหมัดใส่หลิงฮั่น หนึ่งคืนผ่านไป ในวันรุ่งขึ้นหลิงฮั่นกับช่วยหยานอยู่ก็ลงบันไดมาทานอาหารเช้า ช่วยหยานอยู่ นางนั้นเป็นหญิงสาวที่งดงามอย่างแท้จริง เมื่อนางเดินลงมา ก็ดึงดูดสายตานับไม่ถ้วน และก็มีผู้ชายมากมายถึงกับกลืนน้ำลาย หลิงฮั่นช่างเป็นชายที่โชคดียิ่งนัก ที่ได้ใช้เวลายามค่ำคืนกับสตรีที่งดงามเช่นนี้ แต่เพราะเหตุการณ์เมื่อวันก่อนจึงไม่มีใครกล้าพูดจาพร่อยๆออกมา เมื่อบรรลุระดับพลังบ่มเพาะระดับพระเจ้าแล้ว ร่างกายจะไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาอีกต่อไป พวกเขาไม่จำเป็นต้องกินหรือดื่ม ตราบใดที่มีพลังวิญญาณให้ดูดซับ พวกเขาก็จะไม่มีวันอดตาย และมีชีวิตได้จนถึงสิ้นอายุขัย การหลับนอนเองก็ไม่ใช่สิ่งจำเป็น แต่ทุกคนก็ยังต้องการนอน เพราะว่ามันดีต่อร่างกาย หลิงฮั่นกับช่วยหยานอยู่สั่งอาหารเช้ามากินอย่างง่ายๆ ซึ่งโชคดีที่อาหารเช้านั้นฟรี ไม่เช่นนั้น หากแค่อาหารเช้ายังต้องจ่ายผลึกก่อเกิดแล้วก็ แขกทุกคนคงจะโวยวายไปแล้ว ไม่ดีแล้ว มีคนของกลุ่มห้าทมิฬบุกมา ใครบางคนรีบวิ่งเข้ามาและกล่าวด้วยน้ำเสียงหวาดกลัว กลุ่มห้าทมิฬมักจะก่อเรื่อง บางครั้งพวกเขาก็จะสังหารและทำร้ายคนอื่น แต่ก็มีบ้างบางครั้งที่พวกมันเองก็เป็นฝ่ายตกตาย ว่ายังไงนะ คนของโรงเตี๊ยมหลายคนนำอาวุธออกมาและพุ่งไปยังประตู ทั้งสองกลุ่มมีความบาดหมางและการประทะที่รุนแรงกันมาโดยตลอด ดังนั้นกลุ่มต้าเฉิงจึงเตรียมพร้อมรับมือตลอดเวลา และลงมือตอบโต้ทันที จิตใจของหลิงฮั่นสั่นไหว เขากับชุยยานอยู่เดินไปยังประตูเพื่อดูเรื่องสนุก บนถนนมีคนอยู่มากกว่า10 คน พวกเขาล้วนสวมชุดสีดำและปลดปล่อยกลิ่นอายที่น่าเกรงขามออกมา พวกเขาทุกคนคือจอมยุทธระดับภูผาวารีทั้งหมด ไม่มีคนใดเลยที่บรรลุระดับสุริยันจันทรา แน่นอนว่าระดับสุริยันจันทรานั้น ถึงแม้จะเป็นเพียงขั้นต้นก็สามารถเรียกได้ว่าเป็นปรมาจารย์ในเมืองจักรพรรดิ ตัวตนเช่นนั้น สามารถเป็นผู้อาวุโสของสำนักนภาสีชาติ หรือเป็นเสาหลักของตระกูลใดๆก็ได้ ฉะนั้นแล้วสถานที่เล็กๆอย่างท่าเรือขวานทรราช จะมีตัวตนระดับสุริยันจันทราหรือไม่ คนของกลุ่มห้าทมิฬหยุดยืนอยู่ที่หน้าทางเข้าโรงเตี๊ยม เนื่องจากคนของกลุ่มต้าเฉิงได้ปรากฏตัวออกมาป้องกัน ไม่ให้พวกเขาก้าวเข้าไปใกล้มากกว่านี้ กลุ่มห้าทมิฬพวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่ ไสหัวออกไปซะ รีบไปก่อนที่จะเจ็บตัว กลุ่มต้าเฉิงกล่าวข่มขู่ก่อน เพราะกลุ่มห้าทมิฬเป็นฝ่ายบุกมาหาพวกเขาถึงที่ คนของกลุ่มห้าทมิฬเปิดทางให้กับชายหนุ่มคนหนึ่งเดินออกมา ชายคนนี้ไม่ได้สวมชุดคลุมดำแต่เป็นชุดผ้าไหมที่งดงามราวกับผีเสื้อ รูปลักษณ์ของเขาไม่นับว่าแย่ แต่ผิวพรรณก็เรียบเนียน ริมฝีปากสีแดงและฟันที่ขาวใส มือของเขาถือพัดเอาไว้ และพรึบ ชายหนุ่มคลี่พัดออกมาและสะบัดเล็กน้อยก่อนจะกล่าว เมื่อวันก่อนมีคนของกลุ่มห้าทมิฬของข้าถูกทำร้าย แล้ววันนี้ข้ามาเพื่อตามหาคนที่ทำเช่นนั้น ใครที่ไม่เกี่ยวข้องก็ไสหัวไปให้พ้นตอนที่ 1004 ชื่อตอนว่า นายน้อยผู้คลั่งไคล้หญิงสาว หลิงฮั่นประหลาดใจเล็กน้อย กลุ่มห้าทมิฬลงทุนถึงขนาดไล่ล่าเขากับชูหยางอยู่อย่างนั้นเหรอ ทั้งที่เขากับชูหยางอยู่ก็ไม่ได้ผิดอะไร ที่ผิดก็คือกลุ่มห้าทมิฬเองต่างหากที่มาแซหาเรื่อง เพียงเพราะเรื่องเล็กๆแค่นั้น กลุ่มห้าทมิฬถึงขั้นต้องทำให้เรื่องมันใหญ่แบบนี้เลยอย่างนั้นเหรอ <laughs> เมื่อได้ยินคำพูดของชายหนุ่ม กลุ่มต้าเฉิงก็หัวเราะออกมา ยอดเยี่ยม คนที่ทำร้ายพวกเจ้าอยู่ในโรงเตี๊ยมของพวกเราอย่างนั้นเหรอ ถ้าเช่นนั้น พวกเขาก็สมควรได้รับการยกเว้นค่าเข้าพักเป็นรางวัล ชายวัยกลางคนคนหนึ่งเดินออกมาจากกลุ่ม เขาคือหัวหน้าของกลุ่มต้าเฉิง โดยมีพลังบ่มเพาะอยู่ที่ระดับภูผาวารีขั้นสูงสุด เพียงเพราะเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ เจ้าถึงกลับต้องมาที่นี่ด้วยตัวเองเลยเหรอ ชายหนุ่มที่ว่าคือเจียงอันยุน เขาเป็นบุตรชายคนเดียวของเจียงฉีหัวหน้ากลุ่มห้าทมิฬ เพียงเพราะการวิวาทเล็กๆน้อยๆ บุตรของหัวหน้ากลุ่มทมิฬถึงกับต้องลงมือเรื่องนี้ มันไร้เหตุผลสิ้นดี นายน้อย เป็นชายหญิงคู่นั้น ชายที่พันผ้าพันแผลเอาไว้ที่แขนชี้นิ้วมายังหลิงฮั่นกับชุยหยานอยู่ เขาคือชายร่างใหญ่ ที่เคยคิดจะเก็บค่าผ่านทางจากหลิงฮั่นเมื่อวาน เจียงอันยุนมองไปยังทิศทางที่ชี้นิ้วไป เขาชำเลืองมองหลิงฮั่นแวบหนึ่ง สายตาเขาไม่หยุดนิ่งและมองไปยังชุยหยานอยู่ทันใดนั้นดวงตาของเขาก็เปิดปากและอ้าปากค้างโดยไม่รู้ตัว งดงามและมีเสน่ห์จนเขาแทบห้ามใจไม่อยู่ แม้จะเป็นความจริงที่คนของเขาถูกทำร้าย แต่ในท่าเรือขวานทรราชแห่งนี้ คนที่ผิดคือคนที่อ่อนแอ หรือจะพูดง่ายๆก็คือ ตราบใดที่คนของพวกเขาไม่ตายหรือบาดเจ็บสาหัส กลุ่มห้าทมิฬก็จะไม่ถือสาเอาความ เพราะใครจะไปรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นใคร ดีไม่ดี ถ้าหากอีกฝ่ายเป็นทายาทของตัวตนระดับร่างสวรรค์ละก็ ไม่ต้องพูดถึงกลุ่มห้าทมิฬเลย บางทีแม้แต่ตระกูลหยางเองก็อาจจะถูกทำลายทิ้ง เจียงอันยุนนั้นเพียงแค่ได้ยินมาว่าในสองคนนี้มีคนหนึ่งเป็นสตรีที่งดงามมากก็เท่านั้นเอง ใครจะคาดคิดกันล่ะว่า เจียงอันยุนคือชายหนุ่มที่คลั่งไคล้สาวงาม แต่ไม่อาจระงับความต้องการเมื่อพบเจอกับสาวงามได้ ดังนั้นแม้เขาจะกล่าวว่านำคนมาเพื่อแก้แค้น แต่ความจริงก็คือ เขามาเพื่อตามหาสาวงามต่างหาก เขากลับมาตั้งสติได้ก่อนจะไอสองครั้งและกล่าว เจ้าหนู เจ้าทำร้ายคนของข้า เจ้าคิดจะชดใช้อย่างไร กลุ่มต้าเฉิงยังคงไม่เคลื่อนไหว ตราบใดที่เจียงอันยุนไม่สร้างปัญหามากเกินไป พวกเขาก็ไม่อยากจะทำอะไรให้มันเกิดการประทะที่รุนแรงเกิดขึ้น หลิงฮั่นยิ้มและกล่าว คนของเจ้าข่มขู่ข้า เจ้าจะชดใช้อย่างไร เจียงอันยุนเค้นเสียง เจ้ายืนอยู่ตรงนั้นอย่างไร้บาดแผล ทำไมเจ้าต้องได้รับการชดใช้ด้วย ข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อพูดจาไร้สาระกับเจ้า ส่งสตรีของเจ้ามาเป็นคู่หูให้กับข้า แล้วข้าจะลืมความบาดหมางทั้งหมดไป คนที่ได้ยินก็อุทานออกมา มีนาทำไมเจียงอันยุนถึงลงมือด้วยตัวเองทั้งๆที่มันเป็นเรื่องเล็ก ที่แท้เขาก็หวังสตรีผู้นี้เอาไว้นี่เอง ทุกคนรู้สึกอิจฉาขึ้นมาไม่ได้ ถ้าพวกเขามีอำนาจอย่างเจียงอันยุน พวกเขาก็อยากจะทำแบบนั้น เพื่อคว้าตัวสาวงามเอาไว้เหมือนกัน ซุยหยานอยู่เกรี้ยวกราดและนำดาบออกมาทันที หลิงฮั่นเอื้อมมือออกไปและกล่าวกับนาง เมื่อมีสุนัขมาเห่าต่อหน้าเจ้า เจ้าจำเป็นต้องสนใจด้วยเหรอ ไม่ต้องไปใส่ใจ ถ้าเมื่อใดที่สุนัขกัดเจ้า เมื่อนั้นเจ้าค่อยตัดหัวมันทิ้ง ก็ไม่สาย ช่วยหยานอยู่พยักหน้าและเก็บดาบกลับไป แต่ใบหน้าของนางก็ยังคงเต็มไปด้วยความเย็นชา เจ้าหนู ข้ายินดีจะจ่ายให้เจ้า1 ล้านผลึกก่อเกิด เพื่อสื่อนาง เจียงอันยุนกลืนน้ำลายและตะโกนออกไป ทุกคนที่ได้ยินก็เย็นเยือกไปทั่วแผ่นหลัง1 ล้านผลึกก่อเกิด นี่เป็นเงินจำนวนที่มากขนาดไหนนะหรอ โดยทั่วไปแล้วหนึ่งผลึกก่อเกิดนั้นสามารถใช้ซื้อสตรีที่งดงามคนหนึ่งได้ ส่วน10,000ผลึกก่อเกิดนั้นเพียงพอที่จะทำให้สตรีที่งดงามระดับภูผาวารียินยอมที่จะกลับบ้านกับเจ้า ส่วน1 ล้านน่ะเหรอ เจียงอันยุนช่างคลั่งไคล้สตรียิ่งนัก หลิงฮันเค้นเสียงอย่างเย็นชา ต่อให้เขาขาดแคลนเงิน เขาก็ไม่มีทางขายช่วยหยานอยู่เด็ดขาด ในด้านของเจียงอันยุนนั้น เขาเพียงแค่กล่าวถึงจำนวนเงิน1 ล้านผลึกก่อเกิด เพื่อล่อให้หลิงฮั่นออกจากพื้นที่ของกลุ่มต้าเฉิงเท่านั้น ภรรยาข้าไม่ต้องไปสนใจสุนัขโง่ตัวนั้น หลิงฮั่นกล่าวกับชุยหยานอยู่ ชุยหยานอยู่เองก็พยักหน้าตอบกลับ นางขี้เกียจที่จะให้ความสนใจกับคนประเภทนี้แล้ว ทั้งสองคนหันหลังเดินกลับเข้าโรงเตี๊ยม เจียงอันยุนคิดจะตามพวกเขาเข้าไป แต่ก็ถูกกลุ่มต้าเฉิงยืนเรียงบังทางเอาไว้ นายน้อย คนของกลุ่มห้าทมิฬรีบเดินเข้ามาพาตัวเขากลับ ถ้าเจียงอันยุนถูกกลุ่มต้าเฉิงจับตัวไป พวกเขาจะต้องโดนหัวหน้าเจียงฉีสังหารอย่างแน่นอน ปล่อยข้านะ เจียงอันยุนคำราม เขาหลงเสน่ห์ชุยหยานอยู่เข้าเต็มๆ นายน้อยฟังข้าก่อน ชายชราคนหนึ่งกล่าว ที่ทั้งสองคนนั้นมาที่นี่ ก็เพื่อต้องการไปค้นหาสมบัติในมหาสมุทร เช่นนั้นแล้ว เรื่องมันก็จะง่ายมากขึ้น พวกเราก็แค่ปล่อยให้พวกเขาไปก่อน แล้วค่อยไล่ตามพวกเขาไปที่มหาสมุทรเป็นอย่างไร แววตาของเจียงอันยุนส่องประกาย และนี่ก็เป็นความคิดที่ดีมาก เขารีบตอบกลับทันที เที่ยวเรือที่จะออกจากท่าเร็วที่สุดจะเริ่มออกในวันพรุ่งนี้ นายน้อย แค่วันเดียวเท่านั้น ได้โปรดรอก่อน ชายชรารีบกล่าว ถ้าเช่นนั้นก็กลับ สายตาของเจียงอันยุนมองไปยังชุยหยานอยู่จนนางลับหายไปจากสายตา เขาสะบัดมือและเดินจากไป1 วันผ่านไปอย่างรวดเร็ว เพียงแต่ว่าในวันต่อมาเจียงอันยุนก็ต้องเกิดโทสะ เนื่องจากหลิงฮันกับชุยหยานอยู่ไม่ได้ขึ้นเรือออกมหาสมุทรแต่เลือกที่จะพักในโรงเตี๊ยมต่อ ทำไมพวกเขาถึงไม่ออกไปมหาสมุทรกันล่ะ เขาคำรามออกมาด้วยความโกรธ ขอตอบนายน้อย บางทีพวกเขาอาจจะหวาดกลัวท่าน พวกเขาจึงไม่กล้าออกมา ชายชรากล่าวพร้อมกับปาดเหงื่อ เจ้าคนไร้ประโยชน์ เจียงอันยุนโมโห เขาตบใส่ชายชราและกล่าว คอยตามดูพวกเขาทั้งวันทั้งคืน ห้ามให้ทั้งสองคนหลบหนีไปได้อย่างเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นข้าจะถลกหนังเจ้า